สวัสดีจ้า เพื่อนๆอยู่กับช่องสมพร channel อีกแล้วเนาะจ้าเนาะ มามื้อนี้มาเข้าครัวอีกคือเก่าคือเดิมจ้า เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้เด็กน้อยจ้ามื้อนี้ มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะจ้าเนาะ ก็สิมีอัน อัน คะนอ แล้วก็อัน รากผักชีแล้วก็ใบเตยเนาะจ้าเนาะ มีต้นหอมผักชี นี่รากใบเตยเอ้ยใบเตยกับรากอันผักชีเนาะจ้ะ แล้วก็มีอันบักฟัก เครื่องเคียงเราก็มีหมูมีลูกชิ้นเนาะจ้ะเนาะ กระเทียมเราก็ตำไว้ถ้าเจียวเนาะ อันดับแรกเราก็มาใส่ ใบเตยกับอัน รากผักชีก่อนเนาะ แล้วก็อัน บักฟักเนาะใส่ลงไปเลยจ้ะ ก็สิมีพริกไทยเนาะจ้ะเนาะพริกไทยเม็ดเทลงใส่โลด เราบ่มีถุงใส่เราก็เทลงโลด คะนอสองก้อนใส่ลงไปจ้ะ บ่มีรสดีใส่คะนอแทนเนาะจ้ะเนาะอันใดก็ได้เบิดล่ะจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ ใส่จักสี่ช้อน เสร็จแล้วเราก็มาใส่ชูรสเนาะจ้ะเนาะใส่จักช้อนหนึ่งก็พอจ้ะ ไปก็สิเป็น ซอสเนาะบัดนี้ ใส่เกลือลงไปก่อนจ้ะเกลือช้อนหนึ่ง เราก็สิมาใส่ซอสเนาะจ้ะเนาะ นี่ใส่แล้วน้ำก็สิออกดำๆเนาะจ้ะเนาะ จักสองทัพพีก็พอ ปรุงเครื่องให้มันแล้วเรียบร้อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่ปรุงเรียบร้อยทีเดียวเลยนี่เราก็สิ ปิดฝาบัดนี้ ปิดฝาให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะต้มน้ำซุปเนาะ นี่เลยจ้าน้ำซุปมันก็เดือดแล้วเรียบร้อย ให้ฟักมันเปื่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฟักเปื่อยแล้วเราก็ใส่หมูลงไปจ้ะ เราบ่ต้องลวกแยกดอก มากมายพิธีรีตองหลายเทื่อหลายลวกลงใส่กันไปเลยจ้ะ เรากินเองดอกเฮ็ดเองกินเองเนาะ มันก็ง่ายๆคือเก่าแหละจ้ะสไตล์สมพรเนาะจ้ะเนาะ ง่ายๆสไตล์สมพรใส่ลูกชิ้นลงไปจ้ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้มันเดือดอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ น้ำซุปเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาต้มน้ำลวกผักเนาะจ้ะเนาะ ผักก็สิเป็นผักคะน้าเนาะมื้อนี้เราหั่นไว้ เอาผักคะน้าแทน นี่เด้อจ้า ลวกให้มันสุก บ่ต้องให้มันเปื่อยดอกจ้ะ ให้มันพออันนี้จักหน่อยก็พอแล้ว
แก้ทุกอย่างเลยใช้
เครื่องเคียงของเราเนาะจ้ะ น้ำซุปเราก็ปรุงแล้วเรียบร้อย เราก็ชิมเบิ่งแซ่บแล้วก็ปรุงลงเนาะจ้ะเนาะ ลวกผักเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็สิมาเจียวกระเทียมเนาะจ้ะ อันดับสุดท้ายเจียวกระเทียมไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้มันร้อนๆเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องเฮ็ดไฟแรงนะจ้ะ เดี๋ยวมันไหม้ก่อน เทกระเทียมลงไปแล้วก็คนเรื่อยๆจ้ะ เจียวไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่าอั่นกระเทียมเรามันสิเหลืองเนาะ นี่นะจ๊ะ เจียวกระเทียมหอมๆไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน คือจากก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดไว้ให้ลูกชายเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะจ้ะ มีหยังเราก็ใส่อันนั้นแหละ เฮ็ดง่ายๆสไตล์สมพรเลยจ้าเด้อ เรียบร้อยแล้วจ้า